อันนี้นะครับผม มาดูแล้วนะครับความคืบหน้าของปู่นะครับ นี่เป็นส่วนของคาถาวุธนะครับที่ว่าปู่ถืออยู่นะครับอันนี้ใหญ่เท่าไหร่เมตรเมตรเท่าไหร่ครับเมตรครึ่งเนาะ
เมตรห้าเซน
เมตรห้าเซนนะครับอันนี้เมตรห้าเซนนะขนาดนะครับผม ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะ นะ เมตรห้าเซนนะครับอืม อันนี้เป็น คาถาวุธนะครับคาถาวุธ ที่หลายๆคนได้บูชาไปนะครับก็อยู่ที่มือนะครับผมของปู่เหมือนกันนะครับใหญ่ครับเล่มใหญ่นะอันนี้เล่มใหญ่นะ เอออ่ะเนี่ยคาถาวุธจตุโลกบาลนะครับไปดูแล้วกันครับอันนี้เป็นส่วนของปู่นะครับตัวนี้กำลังเร่งอยู่นะ อ่ะทีนี้มาดูเครื่องทรงบ้างนะครับเครื่องทรงนะ อาจารย์กำลังเร่งทำอยู่นะครับอันนี้ อันนั้นอันนั้นโหสวยนะดูเครื่องทรงของปู่นะเครื่องทรงนี่แยกนะครับผมอันนี้ส่วนไหนครับอาจารย์ครับตรงนี้
อีอีอีนี่ปอกไอไอไอ ปอกแขน
ปลอกแขน
ไอ กำไรแขน
อ๋อกำไลแขนอันนี้เป็น
นี่กำไรมือ
กำไลแขนกำไลมือนะครับดูกำไลแขนนะ
แขนข้างเดียว
โอ้โหนะ อันนี้นะครับ
สวยมาก
สวยมากครับกำไลแขน เพราะเราหล่อเราหล่อเราเราเราปั้นเราปั้นอันเดียวแต่เราหล่อสองอันเนาะ
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่ามีสองอันนี้ครับอันนี้คือกำไลแขนของท่านนะครับผมนะ
สี่อัน
สี่อันนะครับอ๋อมีสี่กรมีสี่กรอันนี้คือกำไลแขนนะอันนี้คือสังวานนะครับตรงคอ
สี่มือ ตรงคอใช่
สังวานตรงคอนะครับ
คอผมเอาเป็น เป็นคือท่านเนี่ยได้ดวงตาเห็นธรรม
อ๋อดวงตาเห็นธรรมนะครับ
ครับ ดวงตาเห็นธรรม
ท่านท่านได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับ ก็เลยทำเป็นดวงตานะครับที่
ดวงตาแล้วก็มีดอกบัว
มีดอกบัวด้วย ให้ดูแล้วกัน
ก็
คือปั้นคือคือว่าทำไมถึงหกล้านนะครับที่บอกก่อนนะครับทำไมถึงหกล้านนะคนสงสัยว่าทำไมถึงหกล้านนะครับจะได้รู้ครับอันนี้ส่วนไหนครับอาจารย์นี่ต้นส่วนชายผ้าไหม
ชายผ้าที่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 พญานาค โผล่มาจากชายผ้า
อ๋ออันนี้พญานาคโผล่มาจากชายผ้านี่เป็นชายผ้าของของปู่นะครับ
ใช่
นะดูนะว่าทำไมถึงหกล้านนะครับทำไมถึงหกล้านนะ
ก็ดูมีเจาะแววใส่
มีคือใส่พลอยครับใส่พลอยใส่ตานะครับที่เจาะๆไว้นะครับคือเพื่อใส่พลอยนะครับเห็นไหม
พลอย
ต <clears throat> รงตรงตรงตาพญานาคอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือลายผ้านะครับผ้าปู่ครับเสื้อผ้าเครื่องทรงนะ อันนี้ตรงส่วนหน้าอกอันนี้เรียกว่าครุฑอะไรครับอาจารย์
ก็ พุทธปฏิหารแล้วกัน
อันนี้ครุฑปฏิหารนะครับที่ผมบอกวันนั้นนะครับคือครุฑปฏิหารนะครับ
เป็นจี้เป็นเป็นจี้เป็นทับซวงทับซวง
เป็นจี้ครับ อ่าเป็นทัดส่วนอันนี้คือทัดทัดสวงทัดสวงนะ
ทับซวงครับ
ทัดสวงครับทัดสวงนะดูการปั้นนะครับทัดสวงนะอันนี้คือทัดสวงนะ อันนี้คือครุฑปาฏิหาริย์นะครับนะอันนี้ก็เป็นลายผ้าเหมือนกันนะ
ไอ้ไอ้เป็นหางนาค
อ๋อนี่หางนาค
หางนาคอยู่แล้วชายผ้าด้านหลัง
อ๋อหางนาคอันนี้อันนี้คืออ๋อต่อกันแล้ว
ครับ
อันนี้คือด้านหน้าอยู่ด้านหน้าอ่าอันนี้คือหางผ้าด้านหลัง
ด้านหน้า ครับ
โอเคนะครับดูแล้วกันนะครับผมดูความสวยงามให้ดูสวยงามแล้วกันนะครับนะ <coughs> ดูว่าดูความสวยงามแล้วกันนะครับคือสวยจริงครับสวยจริงนะอันนี้คือ กำไลคอนะครับทำไมถึงหกล้านนี่บอกทำไมถึงหกล้านนะเออนี่ยังไม่นี่ยังไม่ได้ทำกระบองเลยนะครับผมนะกระบองรอ เพราะตอนนี้เล่นอ่ะดูกำไลแขนนี้กำไลแขนเนาะ ให้ดูครับผม นะ อันนี้คือ
ข้อพระกรข้อพระกร
อ๋ออันนี้ข้อพระกร นะอันนี้ข้อพระกรนะครับ
เป็นครุฑ
<coughs> ข้อพระกรนะครับก็เป็นครุฑนะครับดูข้อพระกรนะ เพราะประกรณ์นี้ก็ต้องใช้สี่กร
ใช่สี
สี่นะครับก็คือทำอันเดียวแต่ว่ารอ
ครับรอ
รอเอานะครับสี่ก้อนนะครับสี่ก้อนเหมือนกันนะว่าทำไมถึงหกล้านนะครับดูข้อพระกรนะดูงานก่อนดีกว่านะให้ดูงานนะให้กูให้พวกมึงดูงานกันนะอันนี้ก็ตัวไหนครับอาจารย์เนี่ย
ส่วนไอ้ไอ้ชายผ้าใหญ่ด้านหน้า
อ๋อนี่ก็เป็นใช้อ๋อใช้ผ้าใหญ่ด้านหน้าครับ
ด้านหน้าด้านหลังเลยนะ
ใช้ผ้าหน้าใหญ่หลังนะครับผมนะเออนะนี่คือการ
ชาย ชายชายผ้า เออหมายถึงว่าพอพอไอ้ มีชายผ้าทับแล้วก็เนี่ยลายนี้ โผล่ออกมา
โอ้ลายจะโผล่มานะครับ ก็ถึงบอกว่าทำไมถึงละเอียดทำไมถึงหกล้านเครื่องทรงก็ปั้นปั้นแยกนะเราไม่ได้แบบปั้นอยู่ข้างในนะครับผมนะปั้นหุ่นก่อนเสร็จปั๊บก็ปั้นทรงนะครับเครื่องทรงนะครับแต่ละอย่างนะดูแล้วนี้ครับอันนี้อาจารย์
อีอีนี่ก็ยื่นมาไอ้ตรงชายชายผ้าเหมือนกัน
อ๋อชายผ้าด้านหน้า
ด้านหน้า
อันนี้คือชายผ้าด้านหน้านะครับอันนี้ชายผ้าด้านหน้านะ เห็นไหมครับดูนะครับนี่คืองานนะครับนี่คืองานนะคืองานที่แบบทิ้งทวนนะทวนมีไว้ทิ้งนะครับผมนะ
ตัวที่
ทวนมีไว้อะไรครับไม่ได้มีไว้ฟันนะครับทวนมีไว้ทิ้งอาจารย์บอกนะทิ้งทวนนะครับผมนะ เออเนี่ยครับอันนี้คือต้นแบบขององค์ใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกันนะครับแต่นี่ทำที่สำนักก่อนนะครับจะหล่อเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมนะ
เดือนพฤษภา
เออเดือนเดือนเดือนพฤษภาพฤษภาอันนี้ก็ไอที่จ่อๆไว้เนี่ยคือใส่เครื่องประดับหมดเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
คนที่ส่งพลอยมาให้นะครับผมนะหรือว่าต่างๆนะครับขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับก็จะมาอยู่ในนี้หมดแหละครับที่ส่งพงส่งพลอยต่างๆมาให้นะครับผมนะก็จะมาติดมาอะไรต่างๆในนี้นะครับที่ทำเป็นรูๆไว้นะครับให้ติดไว้นะครับติดพลอยติดแววอะไรต่างๆนะครับผมนะเออให้ดูแล้วกันคือความสวยสดงดงามนะครับอันนี้ก็ขึ้นดอกกุหลาบเนาะ
เจ้ากุหลาบเป็นเป็นลักร้อยตรงนี้สะพาย
อ๋อรักร้อยเป็นเป็นสะพายนะครับผมนะ
สะพาย
แต่คือเขาเรียกว่า ปูนะครับไม่ใช่ยักษ์เฝ้าวัดที่ผมบอกว่าท้าวเวสสุวรรณโณเว้ยที่ไม่ใช่ยักษ์เฝ้าวัดนะที่ผมเข้าใจผิดกันนะครับผมนะเออนะต้องให้ดูนะครับนะไม่มีใครสร้างยักษ์ได้ดีเท่ากับยักษ์สร้างยักษ์นะครับที่ผมบอกนะ ดูแล้วกันนะชอบอันนี้เหลือเกินนะแขนนะสวยดีละเอียดมากเลยนะครับ งามจริงนะอันนี้นะ ดูแค่พญาครุฑแค่ครุฑปางปาฏิหาริย์นะครับแค่นี้นะครับผมนะโอ้โห ความงามนะครับความงาม ความงามนะครับนะเออเอาความสวยสดงดงามนะครับวันนี้อาจารย์ก็ทำคนเดียวนะครับคนเดียวจริงๆนะ
ไม่ให้คนอื่นทำ
ไม่ให้คนอื่นทำนะครับต้องคนเดียวนะครับไม่ให้คนอื่นทำบอกด้วยนะอันนี้คาถาวุธนะครับที่มึงมึง <coughs> บูชาไปนะครับแต่ละคนนะดูเอาเนี่ยบอกแล้วว่า <coughs> ไม่ใช่ ซุ้มซุ้มนี่เดี๋ยวถ้าเกิดซุ้มนี่เสร็จก็อลังการเองนะซุ้ม
ครับครับอีนี่ไม่ต้องห่วงเลยแน่นอน
อันนี้ไม่ต้องห่วงครับอลังการครับซุ้มที่ตรงระหว่างหัวไหล่นะขึ้นไปนะครับซุ้มเห็นไหมแดงๆนะครับซุ้มกระบองเดี๋ยวค่อยขึ้นครับกระบองก็ยังไม่ขึ้นครับเดี๋ยวรอดูกระบองอีกนะครับ คืองานนะครับทุกอย่างว่าทำไมถึงหกล้านนะครับไม่ใช่หกแล้วครับตอนนี้ผมว่าถ้ารวมฐานด้วยเกือบสิบล้านแล้วนะครับเกือบสิบล้านนะ ดูว่า ความงาม ดูอาจารย์เนี่ยปั้นคนเดียวคนเดียวยิ่งคนเดียว ไม่ขยุ่งนะครับ
อีนี้อีนี่ลายผ้า
อันนี้ลายผ้านะ
ลายผ้า
ลายผ้าครับลายผ้า
ลายผ้าทำง่ายๆแบบนี้ประจำทาง
อ๋อง่ายๆอ๋อนี่เป็นลายเป็นลายเป็นลายผ้าลายผ้านะครับคือลายผ้าที่ติด
เป็นลายผ้า ลายผ้ามาติดมาติดมาติดติดที่ผ้า
ติด ติดติดที่ผ้าเห็นไหมครับติดที่ผ้านะครับผมนะโอ้โหนะงานแต่ละอย่างนะว่าทำไมถึงทำไมผมถึงทำแพงนะครับทำไมถึงทำนานเป็นปีนะครับอันนี้คือด้านหน้าของปู่นะครับผมนะเดี๋ยวไปดูเศียรกันเศียรก็ยังไม่เสร็จคือไม่ใช่ไม่ใช่ด้วนนะครับเศียรก็อยู่มีมีมีสวมอยู่ข้างบนนะครับเศียรอยู่ตรงนี้นะครับเศียรนะ เศียรนะครับผมนะ อันนี้คือเศียรนะครับดูเศียรอันนี้คือเศียรยอดบนนะครับเศียรยอดบนอยู่ตรงนี้นะครับผมคืองานทุกอย่างครับมาประกอบกันนะครับมาประกอบกันหมดนะครับถึงละเอียดมากนะครับบอกว่าละเอียดมากแล้วก็ใช้ทองนี่ประมาณ ตันตันครึ่งเกือบเกือบสองตันนะผมว่านะครับน้ำหนักตอนนี้เพราะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับขยายให้ใหญ่ขึ้นนะ ดูแล้วกันนะครับท้าวเวสนะครับท้าวเวสนะคนที่บูชายักษ์หรือว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนะอันนี้บรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับ มาดูด้านหลังแล้วกันมาดูด้านหลังปู่แล้วกันนะครับ ด้านหลังผมยาวนะครับผมยาวนะปู่ผมยาวนะครับในยักษ์นะครับยักษ์หล่อนะครับยักษ์ไม่ใช่ไม่หล่อนะเออดู ดูความสวยสดงดงามนะครับดูทุกอย่างนะครับอันนี้คือเป็นทรงเป็นกล้ามเนื้อหมดนะครับผมนะไล่กล้ามเนื้อแล้วก็เอาเครื่องทรงเนี่ยมาค่อยๆประกอบติดกันนะครับผมผมคือการหล่อเนี่ยไอ้หล่อหล่อนี่คือหล่อแยกเนาะแล้วก็เอามาประกอบกันที่หลังหล่อเนี่ยคือหล่อแยกหมดนะครับผม คือเครื่องทรงเนี่ยครับที่เอามาเนี่ยเราก็หล่อหล่อหล่อแยกกันมานะครับแล้วเวลาประประกอบกันนะครับผมก็จะดูแบบเป็นเป็นเหมือนของจริงนะครับง่ายๆนะครับมันไม่ใช่แบบติดไปกับองค์ท่านเลยนะครับถ้าเกิดดูกล้ามเนื้อดูกล้ามนะครับดูท้องดูสะดือดูหุ่นนะครับทุกอย่างนะดูเท้านะครับในการไล่หุ่นนะครับผมนะ ใหญ่นะครับคือเหมือนคนจริงๆเอาง่ายๆเหมือนนะครับนะดูเท้าดูแรงต่างนะครับดูกล้ามเนื้อมัดกล้ามต่างๆนะให้ดูแล้วกันนะนี่คาถาวุธนะครับผมนะ
ไอ้นี่เป็น
อันนี้
เป็นงูเฝ้า
อ๋ออันนี้เป็นงูลืมไปงูเฝ้าสมบัตินะครับ งูงูที่คอนะครับต้องบอกว่าความหมายนะครับหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นงูที่เฝ้านะครับสมบัติเหมือนกันนะครับที่อยู่ที่คอปู่นะครับที่นี่มีงูนะครับผมนะ มีงูนะครับมีงูนะครับผมนะผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดผมนะยังสร้างครูบาอาจารย์ผมไม่ได้นะครับแล้วผมจะสร้างลูกศิษย์ผมให้รวยได้ไงนะครับผมนะก่อนที่ผมจะสร้างลูกศิษย์ผมให้รวยนะครับผมต้องสร้างปู่ให้ได้ก่อนนะครับถ้าผมสร้างปู่ไม่สำเร็จนะครับผมก็สร้างให้ใครรวยไม่ได้นะครับสร้างใครมีก็ไม่ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่กูคิดไว้นะครับแล้วกูว่าจะสร้างสำเร็จแล้วนะครับเดือนพฤษภาคมนี้นะครับนะร่วมๆสิบล้านนะครับกูบอกให้นะครับร่วมๆสิบล้านนะครับกูทำได้นะครับกูทำได้นะกูทำได้นะครับผมนะกูรู้สึกกูภูมิใจแล้วนะครับผมนะ ดูแล้วกันนะครับดูนะ ไอคนที่พวกมึงด่ากันนะครับแต่กูทำให้เห็นจริงว่ากูทำนะครับสูงนะครับไม่ใช่ไม่สูงนะ สูงใหญ่นะครับแล้วรวมกับฐานนะครับที่ทำที่สำนักอีกประมาณสัก กี่เมตรว่า สามเมตรนะครับผมนะก็รวมเป็นแปดเมตรกว่านะครับผมนะตอนนี้ท่อนหัวนะครับมีเจ้าภาพมาแล้วนะครับพี่ถาปณีนะครับผมนะท่อนหัวท่อนเศียรนะครับท่อนเศียรนะครับเหลือสองท่อนนะครับคือ คือตรงตรงท้องแล้วก็ตรงส่วนขานะครับแล้วก็กระบองหรือว่าเครื่องทรงนะครับใครจะเป็นเจ้าภาพก็ทักมาได้เหมือนกันนะครับหรือว่าตรงซุ้มนะเพราะมันจะหล่อแยกกันนะครับนะใครเป็นเจ้าภาพก็รวมทีมกันมาแล้วกันนะครับก็จะหล่อนะครับมีกิจกรรมหล่อสามคืนสี่วันนะครับก็จะหล่อให้เห็นว่าเออเฮ้ยเจ้าภาพมาปั๊บนะครับผมนะก็จะมีหล่อนะสำหรับเจ้าภาพที่เกิดเป็นเจ้าภาพปั๊บเราจะมีของที่ระลึกให้นะครับน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมแบบนี้แหละครับแต่เป็นขนาดบูชาให้นะครับเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ย คือผมจะทำท้าวเวสสุวรรณแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หล่อให้กับเจ้าภาพไปนะครับผมเนี่ยในงานพิธีนะครับผมนะเพราะว่าผมจะหล่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ย <coughs> ขนาดบูชาครับประมาณเมตรกว่าเนาะอาจารย์เนาะ ประมาณเมตรเมตรหนึ่งไหม
เออทำจะทำเล็กด้วยอย่างนั้น
อ๋อทำเล็กด้วยโอเคเล็กๆเดี๋ยวทำอยู่แล้วแต่ว่าในในพิธีสำหรับให้คนที่หล่ออ่ะคนคนคนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยขนาดสักเมตรหนึ่ง
ก็ประมาณนั้น
ก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าภาพนะครับผมนะที่ว่าเป็น <coughs> เป็นเป็นเจ้าภาพส่วนหัวส่วน ส่วนท้องแล้วก็ส่วนขานะครับผมนะดูแล้วกันนะครับอันนี้นะให้ดูเครื่องทรงวันนี้ก็ชื่นใจครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านครับผม